เฮ้ย เอาไป ไป ไปนั่น เอารุ่นเดียวกันครับเนี่ย ครูเอก ราชดำเนิน ครูเอกราชดำเนินป่ะ ครับตาเดียวกันครับ ผมก็บอกในเพชรครับนะ ต่อมาเลี้ยง กินน้ำแล้วเศร้าโฮมครับนี่ อ่อนครับ พอกันโดนครับ อยู่ดีสบาย ไม่ได้พ่อกันนานพบพ่อกันโดน นี่งัวพังมูนครับเนี่ยเนาะ งัวขามน้ำ แล้วแล้ว กินจะมอเศร้าห่มแล้ว เออ พูดแล้วไม่น้องอย่ามากลับมาได้ไปบัวนี่คนข้าอาสาอันนี้อยู่ งัวเพิ่นแล่นในทุ่งนาเพิ่น
ไผก็
งัวเถาย่อยงัวเถา
เวลาได้พุ่นแล้วขึ้นพุ่น
ก่อนเออแล่นพาขีดใช้ไปเจ้าของข้าตะก้มมันนี่อยู่ลูกขึ้นมึงไปหอดใกล้เติบแล้ว
มาหอนุ่นขึ้นหอนุ่นบก
<laughs>
มานุ่นบก
ก็ยังว่าคนเฮ็ดวิกอยู่ เอามาหยังก็ยังว่ามาเลี้ยงงัวใหม่นี่เอามาหยัง สิได้เฮ็ดอยู่ดอก เออมาเลี้ยงงัวได้มื้อสองมื้อสิมาเฮ็ดวิกอยู่จังได ไรผากบุญเอาไปหยังบ่ลงเขาเขานั่น ของใหม่ถ้าพอซ้ายครับเนาะ พูดครับเปลี่ยน พอพันธุ์เพิ่นออกไป ได้แม่ลูกแรกครับลูกบ่ได้ครับได้แต่แม่ลูกเพิ่นก็เอาคืนไป พอตัวเยี่ยมบ่ เยี่ยมก็บ่ได้เลี้ยงดอก คนเกี่ยวว่านย่ำแรงมั้งส่ง
เออว่านได้รถ <coughs> รถ ผู้ประสานแรงไปว่าน
โอ้ยบ่อยู่ดอกแกไปต่อไปแล้ว
ไม่ได้คือว่ามันเองรถรถซื้อว่านเด้อ แดดเจ้าบ่ดีนี่ ไฟหนึ่งว่ามันแล้วเลยนะ
ครับงัวใหม่เพิ่นครับ ทำมาเลย SanMinifarm ครับเนาะ แม่แดงครับสมโชคครับ ตาดำ ลูกตาดำครับทองแดงแล้วก็ตามมาด้วย ปานแดง แล้วก็ลูกปานแดงปุยฝ้าย นะนี่สองตัวเลยครับเนาะ ปานแดงนี่ให้อ้วนก็นี่ครับจังสิปล่อยครับเนาะ นี่ครับซ้ำกะ ทวีซับน้อยตามมาด้วยพีน้ำตาลแล้วก็อึ่งเผาแม่ แม่เพิ่นแล้วก็น้องเล็กเพิ่นคำแพง แทรกมาด้วย เอ่อสินสุวรรณครับ บุญโฮม แล้วก็ของพ่อ เดชครับแม่แต้ว สินสุวรรณกับแม่ เอ่อแม่เจยนี่ครับก็สิ เปิดราคากันครับในสองแม่นี่ครับนะ ถือว่ารีวิวกันนี่แหละครับ แม่เจยกับแม่ปานแดงครับ ทางนี้ครับ พุ่นมาแล้วพุ่น เขาได้กุ้งแล้วบ่ ได้บ่กุ้งมาเนี่ย
ลูกบักไม้บักน้อยๆได้สามมามื้อนั้นมันสามตัวมันสิแปดโลดอกคือมึงแต่บักใหญ่กูได้
โอ
แต่กูได้หกตัวน่ะโลกว่า
้ กุ้ง
เออ
หวาน
มาอยู่หั่นน้ำมันตื้นเพียง อันก็ว่าน้ำหวานน้ำมองหันแน่มื้อนั้นบัก
ลูกไม้บักน้อยๆนะ
อืม
มื้อนั้นบักว่ามาบาทเดียว
อืม ไปพูดแล้วครับของเขาแม่ก้อน ที่โน่นบกครับ แม่ก้อนไม่ย่อยคือจะไปยังสั้นครับ บ่กินน้ำบ่ครับนั่น คนไปใส่ครับ ลัดมากินน้ำเถอะแม่ มันสิมาสวนกันจังไดเดี๋ยวบ่ลัดตีขึ้นมานี่ ลัดออกมาจากคอนกรีตพี่โง่กลับมาพี่ บ่ได้กินแท้ลัดมาไล่นั่น มันพากันไปได้บ่เป็นหยัง เฮ้ย ลงได้อยู่จะไล่พางัวไปได้ก็โอเค ถ้าไล่พาไปได้ หมู่นี้มันกินแล้วเด้ อย่าแต่มันบ่ไปละเหี้ยนี่ สมบ่ไล่เพียวไป ตัวไปตัวบ่สิบ่ได้กินนำกันหมดเด้ มันเฮ็ดงานบ่ได้หรอกงัวมันบ่อยู่แต่ถ้าเมื่อวานเราเรียนอะไรเบิดมื้อตัว ฮะ
เกี่ยวบ่ได้ก่อนเจ๊ได้ก่อน
เกี่ยวอีกงานหนึ่งก็จะบ่เกี่ยวต่อกันบ่ ไม่ใช่เสือบ่ทันได้แก่ได้ล่ะ ไผหมานไป โอ้ย เห็นแต่มือหาเลี้ยงงัวพุ่น
แบบมื้อนั้นได้เศร้าบ่ต้องมาว่าดอกเฮีย ว่าบ่ได้ตกเหือกันนั่นน่ะ
เอา เขาว่าเขาได้คักแม่นกุ้งแม่น้ำไหม อยู่ช่วงนี้ครับกุ้งแม่น้ำครับ อืมใต้เครื่องใต้เหือนี่ครับนะเรือสูบน้ำ นี่ตัวใหญ่ครับสองตัวโลสามตัวโลครับเนาะ เฮ้ย เฮ้ย
บ่ได้เน็บใต้ขันยางดิน้ำขึ้นก็หายน้ำบกก็หาย
มันน้ำมันพัด
อ๋อเน็บยางดิ ต้นหายสุดท้ายเฮืออยู่ในโคก
<laughs>
แยกหัวไก่โคกไว้
ตัวนี้อยู่ในโคกลมมันพัด
บ่แยกข้างโคกข้างนึงว่าจะเอา ขึ้นยากนั่นเด้
มันอยู่มอคนเสร็จแล้ว
ทิศทางเลยเดี๋ยวหมุนน้ำท่อน้ำไป
เราได้กินน้ำอยู่ครับเอา ได้กินอะไรบ้านนี่ ครบทีมเรา กินแล้วก็เศร้าผมอยู่นี่ละ นกหยัง อืม
คนเงียบยางมัน มันไปหาหน่อไม้โอ้มี
มันออกแต่มือฝนแรกๆได้ล่ะ
ไปประท่านเขาไม่เขาไปก่อน
ครับบุญได้ไหว้ยังน้อยครับนะเมื่อกี้คุยกับทวสายมันเมื่อวานกุ้งครับนะ เขา ก็เบิดโรเบิร์ตเพิ่นก็ วานอยู่ข้างล่างครับนะพอพุทธ พอพุทธแม่สัน เมื่อวานซุมือครับเกือบซุมือครับนะกับทบสาย หากินกุ้งกินปลาอยู่เลาะ ฟังนี่ครับเนาะแถวประหลาดนี่ กุ้งแม่น้ำปลาใหญ่พอได้กินได้อยากอยู่ครับอยู่ที่บ้านเฮา ฮะ นี่ก็ ครบทีมแล้ว อาจจะเลี้ยงอยู่เลาะนี่ไปก่อนครับเพราะว่าถ้าพอไส้ได้ งัวมาใหม่นำ เนาะ ช่วงนี้งัวมาใหม่ เปลี่ยนออกจากทอพันธุ์เพิ่น เนาะต่ออันนี้ก็เป็นคลิปต่อจากกัน มือเพิ่น ปล่อยมาครับมามามาปล่อยเลี้ยงครับเนาะ มาเด็บ ยามเช้านะครับเนาะ นี่ก็เป็นยามเที่ยง เที่ยงแล้วมาปล่อยเลี้ยง อาจจะไปโซนนี้คือเก่าหรอครับเนาะ เพราะว่า งัวใหม่มันอาจจะมีปัญหาข้ามฟาก มืออื่นมือฮื้อบ่เนี่ยก็SanMinifarmอาจจะเอาแม่ลูกอ่อนออกมาครับเนาะ แม่นวลออกมากับลูก อ่าคูณบ้านเพิ่นเนาะ คูณหน่อยอ่ะ พอกันทำนี่แหละครับมื้อนี้อยู่โนนมูลคือเก่า มาพอแม่ ต่อข้าวหนึ่งเพิ่นมากินน้ำสองผมก็แม่ย่อย มาเลี้ยงแทนแม่ก่อนนะสองขอก ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ